ให้คิดเบิ่งเด้อท่าน เด้อท่านอย่ามัวคานอยู่เลย เอาไหม เอาไว้ เดี๋ยวมันสิสายก่อนเด้หนอ ให้คิดเบิ่งเด้อท่านอย่ามัวคานอยู่เลย อย่าสิยังบ่เข้าได้มา ให้นี่แหละ ให้คิดเบิ่งเด้อท่าน อย่ามัวคานอยู่เลย ให้คิดเบิ่งเด้อท่านอย่ามัวคานอยู่เลย ต้องได้ละ สายก่อนเด้หนอ ให้คิดเบิ่งเด้อท่านอย่ามัวคานอยู่เลย อย่า สิได้หรือบ่บ่ได้ดอก แต่ว่าใกล้เคียง ให้คิดเบิ่งเด้อท่านอย่ามัวคานอยู่เลย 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 หนอให้คิดเบิ่งเด้อท่านอย่ามัวคานอยู่เลย อย่าสิไหลลืมถอนคำสอนเด้อท่านเอ่ยพระพุทธองค์กล่าวไว้คันทำได้นั่นแม่นดี สิอยู่พี่หรืออยู่ทางเบื้องพุนสิอยู่ไสก็แล้วแต่ให้เจ้าแวะเข้ามาทำบุญเด้อพี่น้อง ทำบุญด้วยใจศรัทธา เด้อ ทำบุญด้วยใจศรัทธา ภาวนาถือศีลกินทาน ด้วยใจศรัทธา ภาวนาถือศีลกินทาน อย่าลืมเด้อ ให้เจ้าแวะเข้ามาทำบุญเด้อพี่น้องทำบุญด้วยใจศรัทธา ทำบุญทำบุญเอาไหม